คุณผู้ฟังวันนี้ 27 มกราคม 2568 ค่ะต้องบอกว่าเป็นวันที่หลายคนรอคอยนะคะเพราะว่าจะเป็นวันที่กลุ่มของผู้สูงอายุจะได้รับในส่วนของเงินหมื่นในเฟสที่ 2 ค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านเองได้ไปเป็นประธานในงานเปิดตัวหรือว่างาน Kick Off โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปโดยเขาใช้ชื่องานว่าสูงวัยชื่นมื่นเงินหมื่นถ้วนหน้าซึ่งจัดขึ้นที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะท่านนายกบอกว่ารัฐบาลน่ะเขาเน้นย้ำถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นซึ่งทางรัฐบาลเองก็ทำเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละค่ะเพราะอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีกินมีใช้และที่ผ่านมาก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการไปแล้วกว่า 14.45 ล้านคนในเฟสแรกซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเฟสที่ 2 ของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะก็คือการแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุนั่นแหละซึ่งนโยบายที่ประชาชนรอคอยเป็นนโยบายที่หลายคนตั้งตารอมาตั้งแต่มีการเกริ่นออกมาแรกๆนะคะวันนี้เป็นจริงแล้วคุณผู้ฟังมันจะทำให้เศรษฐกิจนั้นถูกกระตุ้นบางคนนำเงินที่ได้เนี่ยมารวมกันในครอบครัวเพื่อต่อยอดทำธุรกิจเพื่อที่จะไปหารายได้เพิ่มลองนึกดูคุณผู้ฟังบางบ้านอยู่กัน5คนเนี่ย 50,000 บาทเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของการต่อยอดสร้างรายได้แบบนี้เนี่ยถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลค่ะและครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ที่จะมีการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนให้กับผู้สูงอายุจำนวน 3 ล้านคนและเศรษฐกิจก็จะถูกเติมเงินเข้าไปกว่า 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียวท่านนายกจึงอยากจะขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะคะและก็หวังว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นและเงินจำนวนนี้จะสามารถช่วยประชาชนในการบรรเทาทุกข์แบ่งเบาภาระในหลายๆอย่างค่ะรวมถึงสามารถจะนำไปต่อยอดในชีวิตได้โดยวันนี้ถือเป็นวันที่ดีขอให้คนไทยได้รับเงินไปใช้กันอย่างเต็มที่และก็สบายใจส่วนเฟสต่อไปค่ะทางกระทรวงการคลังเขาก็จะให้รายละเอียดในครั้งต่อไปนะคุณผู้ฟังจากนั้นค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกดปุ่มส่งมอบเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวนกว่า 3 ล้านคนก่อนจะมีการพบปะพูดคุยกับป้าจันค่ะป้าจันเนี่ยแกอายุ 79 ปีแล้วคุณผู้ฟังและป้าจันเองก็มีอาชีพค้าขายอยู่ที่ตลาดเคหะทุ่งสองห้องและป้าจันเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในรอบนี้ ทางทีมงานเนี่ยเขามีการใช้ video conference ให้ท่านนายกเนี่ยได้พูดคุยสื่อสารรับฟังความคิดเห็นโครงการกับป้าจันค่ะผู้ฟังซึ่งนายกเองก็ได้ถามถึงอาชีพแล้วก็ถามว่าถ้าได้เงินหมื่นเนี่ยป้าจันจะไปทำอะไรป้าจันแกบอกว่าตัวเองนะมีอาชีพขายไข่ไก่อยู่ที่ตลาดเคหะทุ่งสองห้องก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปต่อยอดอาชีพค่ะและอีกส่วนก็จะนำไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนี่แหละซื้อข้าวสารเอ่ยน้ำมันเอ่ยไปซื้อสิ่งของจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ จากนั้นค่ะท่านนายกก็ได้แสดงความยินดีกับป้าจันนะคะซึ่งทางรัฐบาลเองก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้กำลังใจซึ่งป้าจันก็บอกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้รัฐบาลด้วยนะขอให้รัฐบาลทำงานอย่างเต็มที่ป้าจันเนี่ยแกเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐบาลชุดนี้ที่ดูแลประชาชนเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ฟัง นี่แหละคุณผู้ฟังในเรื่องของ นโยบายที่สามารถทำได้จริงเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของรอยยิ้มของผู้รับแล้วก็ผู้ให้นะก็หวังว่าเงินในส่วนนี้นะคะใครที่ได้รับไปแล้วเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตรงตามเป้าประสงค์ของทางที่รัฐบาลเนี่ยเขาวางแผนไว้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนไปได้นะคะ